ก็อย่างที่คุณมนทุนพูดนะคะจริงค่ะ คนเราเมื่ออยู่กันด้วยเยอะๆเนี่ยความเฉื่อยชามันก็จะมีมา และความเฉื่อยชาเนี้ยมันจะเกิดตอนที่เรารู้สึกสบาย ภาษาธุรกิจเขาเรียกว่าตกหลุมสบายค่ะคุณป้านะคะนะคะ
อืม
พอสบายแต่ว่ามันจะรู้สึกกระตุกขึ้นมาทันทีเนี่ยตอนที่วิกฤตมาเยือน แต่ในใจนะคะคุณป้าถ้าเกิดเรารอจนกระทั่งมันมีวิกฤตเนี่ยมันช้าไปนิดนึงไหมคะ เราต้องคิดก่อนไหมคะว่าก่อนจะมีวิกฤตมันมีสัญญาณอะไรไหมที่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรได้ก่อนนะคะ
จริงๆพอผ่านมาแล้วนี่ก็สามารถพูดได้ว่าไอ้วิกฤตนี่มีสองแบบ วิกฤตอย่าง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ซัดเปรี้ยงมาเลยไม่เหมือนกับมองไม่เห็นมาก่อนนะเหมือนกับระเบิดตกลงมากลางบ้านนะระเบิดกระจุยกระจาย อันนั้นก็วิกฤตแบบนั้นนะ เข้าใจไม่ยากนะฮะว่าอันนั้นเป็นวิกฤต แต่อันที่วิกฤตที่มองไม่เห็นนี่คือวิกฤตของการที่ว่าไม่มองโลกตามความเป็นจริง
อืม
ไม่มองโลกตามความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันวิกฤตในตัวมันเองอยู่แล้วตามธรรมชาติ ตรงที่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราถอยไปทีละนิดทีละนิดในแต่ละวันแต่เราไม่ปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยต่อให้อายุมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะ มันก็เหมือนเราถอยไป ใช่ไหมถ้าเรายอมที่จะถอยโอเคจบแล้วชีวิตฉันจะแค่นี้ฉันไปอยู่เงียบๆไปเข้าวัดเข้าวาอันนี้ก็ไม่ว่ากัน นะฮะแต่ตราบใดที่อยู่ในโลกธุรกิจเนี่ย ในการที่ตื่นเช้ามาแล้วได้ไม่มองโจทย์ที่แตกต่างไปจากเดิมเนี่ย อันนั้นเป็นเมล็ด พันธุ์พืชของวิกฤตครั้งต่อไป
อืม เราจะเจอโจทย์ใหม่ๆทุกวันนะครับที่เราจะต้องพยายามมองเป็นเมล็ดพันธุ์พืช เม็ดต่อไปที่เราจะต้องเผชิญกับมันใช่ไหมครับท่านครับ
แต่มองไม่ชัดประเด็นคืออย่างนั้นคือมองไม่ไม่มีขึ้นมาอันนี้คือวิกฤตไม่มีใครเอาป้ายมาติดอย่างนี้เราต้องอ่านให้ออก
ครับ ครับ
ว่าลักษณะที่เราทำอยู่เนี่ยถ้าขืนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆดูแนวโน้มดูอะไรต่างๆเนี่ย สงสัยเราจะมีปัญหาอีกสักพักหนึ่ง งั้นรู้เร็ว
อืม
แก้เร็ว จะดีกว่ารู้ช้าจนกระทั่งเป็นระเบิดลงมาแล้วแก้ลำบาก
ครับ ครับ
มีความหมายมากนะคะนะคะท่านนักธุรกิจที่รักทุกท่านนะคะบางครั้งเนี่ยนะคะหมอนะคะก็เล่าให้เขาฟังเยอะๆค่ะแต่เขาคงเบื่อหมอแล้วล่ะเพราะว่าเขาฟังหมอพูดบ่อยมากนะคะแต่หมอก็พยายามจะเจอนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกคนแล้วจะพูดว่าหมอวิ่งไม่หยุดนะตื่นเช้ามาเนี่ยหมอจะมองว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไรที่มันมีอะไรที่มันจะเป็นสัญญาณเตือนไหมว่าวันนี้เราจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่คิดเปลี่ยนเราไม่มองรอบๆนะคะ ธนาคารกสิกรไทยหรือ เค-Bank นะคะมีต้องเรียกว่า มีแกนหลักของความคิดอยู่ที่คำว่า customer centricity ค่ะนะคะก็คือว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนจะเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจ ธนาคาร K-Bank K-Bank ไม่เคยมองว่า K-Bank จะทำอย่างที่ K-Bank อยากทำแต่ K-Bank จะมองว่าลูกค้าต้องการอะไรตอบสนองลูกค้าให้ได้ พวกเราก็เช่นกันนะคะ วันนี้อย่าตื่นขึ้นมาแล้วทำงานแบบที่ว่าฉันเคยทำเมื่อวานนี้แล้วมันดีอ่ะมันดีเมื่อวานอ่ะวันนี้มันอาจจะไม่ดีก็ได้ ลองคิดไหมว่าวันนี้คนรุ่นนี้คนสมัยนี้ผู้มุ่งหวังในยุคนี้เขาต้องการอะไร downline ใหม่ของเราในวันนี้เขามีวิถีชีวิตแบบไหน เขาชอบวิธีการทำงานแบบไหน เขาชอบสิ่งที่เรานำเสนอหรือเปล่า หรือเขาไม่ชอบนะคะ K-Bank เนี่ยใช้หลักนี้แล้วก็เท่าที่มีโอกาสได้คุยคุณปั้นจะย้ำคำนี้เสมอเลยใช่ไหมคะ
คือการอ่านตลาดก็เป็นโจทย์ของนักธุรกิจทุกคนนะเพราะตลาดมันมี พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเสมอ อันนั้นตัวเองก็ยากอยู่แล้วนะที่จะทายทิศทางของความ ความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปนะอันที่สองก็ยากพอๆกัน คือแก้ตามไม่ทัน
อืม
อยากจะเปลี่ยน แต่เปลี่ยนไม่ไวพอที่จะทันกับเหตุการณ์ยิ่งคนเยอะยิ่งเปลี่ยนยาก งั้นสองตัวนี้จะเป็นความกดดันและเป็นความท้าทายและเป็นความรับผิดชอบของผู้ประกอบการทุกคนที่ต้องทำให้ได้ไม่งั้นถึงจุดหนึ่งเราก็สู้ไม่ได้ เราก็จะแผ่วตกข้างทางไป
ตอนที่ท่านเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงองค์กร re-engineering องค์กรเนี่ยความคิดของคนเป็นหมื่นๆคนเนี่ยเราต้องพยายามให้เขาคิดเหมือน แล้วก็อะไรคือแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนให้คนเหล่านั้นเดินตามเราด้วยความมั่นใจและความศรัทธาครับท่าน
ก่อนอื่นเราต้องอ่านโจทย์ถ้าเราเป็นผู้นำนะฮะไม่ว่าในระดับไหนก็ตามเนี่ยต้องอ่านโจทย์ของเราให้ออกก่อนว่าเออ
ครับ
โจทย์ที่เรารับผิดชอบอยู่เป็นอย่างนี้เราคิดว่าทางออกเป็นอย่างนี้แล้วเราเชื่อจริงๆว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง
ครับ
อันนั้นคือสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนถ้าตัวเราเองเรายังไม่มีความมั่นใจ
ครับ อืม
ใน เส้นทางที่เราเลือกที่จะเดิน เราจะไปโน้มน้าวให้คนอื่นมีความมั่นใจด้วยกันได้ยังไง เราต้องคิดของเราให้ทะลุก่อนแล้วคนที่มีเป็นหัวหน้า ไม่ว่าจะในระดับอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะคุณหมอเท่านั้นทุกระดับที่อยู่ในห้องนี้ก็เป็นหัวหน้าที่ใดที่หนึ่งสักแห่งหนึ่ง มันต้องคิดโจทย์ให้ ทะลุก่อน
ครับ
ไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนไม่ได้ไม่ว่าว่ามองโจทย์ผิดไม่ได้ มันก็ของอย่างมันปรับเปลี่ยนได้ทั้งนั้นแต่มันต้องเริ่มต้นที่คิดว่าทางออกของการแก้ปัญหาของเราคืออะไร แล้วได้ตัวนั้นมั่นใจในตัวเราเองในใจของเราเองขั้นหนึ่งแล้วค่อยเริ่มคิดที่จะไปโน้มน้าวคนอื่น
คุณบรรทูลบอกเราต้องมั่นใจในทางที่เราเดินก่อนเราจึงจะไปสร้างความมั่นใจให้คนอื่นได้นะครับอีกเรื่องนึงที่อยากจะกราบเรียนถามท่านด้วยนะครับคนอยู่ด้วยกันหลากหลายเนี่ยบางคนเขาก็มีความสามารถนะครับแต่เขามองไม่เห็นความสามารถของตัวเองครับท่านในฐานะผู้นำวิธีการจะดึงเอาศักยภาพของคนที่อยู่ในทีมนะครับท่านคิดว่าเราจะมีการกระตุ้นหรือมีวิธีการทำให้เขาได้ดึงศักยภาพในตัวของเขาออกมาใช้อย่างเต็มที่ ได้ยังไงครับท่าน
คือคือถ้าเรา เราคงไม่ลักษณะที่ไปจ้ำจี้จ้ำไชตื่นเช้ามาต้องทำอย่างนี้เป็นถึงขนาดเป็นเด็กอนุบาลไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับ
ใช่ไหม ภาพของเราคือว่าเราวาดภาพโจทย์ให้ชัดเจน แนะเส้นทางที่จะเดิน ที่เราคิดว่าเหมาะสม มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วอย่างเนี้ย ถ้าเขามีความรู้สึกว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เราชี้ให้ดูเนี่ยพลังมันจะเกิด
ครับ
พลังมันจะเกิดขึ้นแน่นอนทุกคนแต่ละวันเนี่ยมีโอกาสที่ จิตตก เรื่องของการที่มีจิตตกนี่เป็นของปกติของมนุษย์มนุษย์ทุกคนมีบางจังหวะเวลาของชีวิตมาบางช่วงเวลาของชีวิตที่จิตตก
คุณบรรทูลคะตอนนี้เขากำลังเงี่ยหูฟังค่ะว่าแล้วถ้าจิตตกเนี่ยจะแก้ยังไงอะคะ
อืม
เราต้องรู้ว่าเรามีหน้าที่ มองหน้าลูกเล็กๆมันก็พร้อมที่จะจิตไม่ตกแล้ว
จริงค่ะ
ใช่ไหมจะ
มองหน้าลูกเล็กๆแล้วก็พร้อมที่จะจิตไม่ตกแล้ว
ก็เรามีหน้าที่เขาพึ่งเราเขายังสู้ไม่ได้ถ้าเราไม่สู้ไอ้ลูกมันจะไปพึ่งใคร มันต้องมีวิธีดึงตัวเองขึ้นมา
ครับ
จิตตกไม่ว่าแต่เราจะตกกันเป็นปีๆไม่ได้ มันต้องปลุกใจตัวเอง และไม่มีใครผมอยู่มาก็ ตลอดชีวิตนี้ผมไม่เห็นมีใคร ไม่ประสบเคราะห์กรรม เจอประสบเคราะห์กรรมทางใดทางหนึ่งด้วยกันทั้งนั้นต่อให้คนที่ประสบความสำเร็จความยิ่งใหญ่อะไรต่างๆมากมายลองไปดูลึกๆในชีวิตเขาเดียว มันเจอเหตุร้ายไม่เรื่องอะไรก็เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าแหมเราน้อยเนื้อต่ำใจทำไมโชคชะตาเราเป็นอย่างนี้เนี่ย ตัวเองก็เคยคิดแบบนั้น
อืม
แต่สักพักนึงเราต้องดีดตัวเองให้พ้นจากสภาวะนั้นให้ได้ ถ้าคือเราปล่อยตัวเองอยู่ตรงนั้นเนี่ยไอ้คนที่พึ่งเราจำนวนไม่น้อยเนี่ย จะพาพังไปด้วย นั่นนั่นคือเป็นความน่าเสียดายอย่างยิ่งของชีวิตที่เกิดมาแล้วไม่ได้ไม่ใช่ความเพียรอย่างที่สุด ที่จะทำ
ครับผม
เกิดมาแล้วต้องใช้ความเพียรอย่างที่สุดพวกเราได้ยินไหมคะ นะคะเป็นหน้าที่ของเราจริงๆนะคะที่เกิดมาแล้วต้องใช้ความเพียรอย่างถึงที่สุดนะคะ
อืม ท่านครับ เขาว่ากันว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะมีวิธีคิดแล้วก็วิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนทั่วไป ถึงขนาดมีคนเคยเขียนตำราว่าชีวิตเนี่ยต้องวางแผน วางแผนแม้กระทั่งว่า ยี่สิบ กว่าอยากมีชีวิตแบบไหน สามสิบ กว่าอยากมีชีวิตแบบไหน สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า หรือแม้กระทั่ง หกสิบ กว่า ท่านคิดว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาใช้วิธีการวางแผนกันแบบที่ใครๆเขากำลังพูดถึงกันแบบนี้หรือเปล่าครับท่านครับ
อันนี้อันนี้จริงเลยนะฮะคือ แผนนี่มันเปลี่ยนได้เหตุการณ์ในชีวิตเจออะไรขึ้นมาใหม่ๆ
ครับ
ก็แผนเปลี่ยนได้แต่ทุกวันต้องมีแผนคือตื่นเช้าเรารู้ว่าเราต้องไปทำอะไร
ครับ
เพราะเราคิดมาแล้วว่าเราจะเดินเส้นนี้แล้วเดินไปแล้วไปเจอข้อมูลใหม่ๆไปเจอเหตุการณ์ใหม่ๆความคิดก็เปลี่ยนได้แต่ก็ทุกวันก็มีแผนแล้วก็ต้องมีวินัยพอสมควรที่จะเดินตามแผนนั้นเขียนแผนไว้สวนรู้บนกระดาษแต่ตื่นเช้าไม่มีวินัยที่จะเดินอย่างสม่ำเสมอโดยความเพียรในทางที่ชอบเนี่ยมันก็มันก็ได้แค่นั้นได้แต่แผน
ครับ ครับ
แต่ไปไม่ถึงดวงดาวสักทีนึง
คำถามสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนถามท่านนะครับว่าการที่เราขึ้นมายืนอยู่บนที่สูงในฐานะผู้นำเนี่ยเขาว่ากันว่าคนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆคือสามารถครองใจคนที่สามารถอยู่ในทีมของเราได้ท่านเป็นคนที่มีคนรักมากมายเลยทีเดียวแล้วก็สามารถครองใจคนได้จำนวนมาก ในฐานะที่ประสบการณ์ในการทำงานกับผู้คนจำนวนมากอะไรสำคัญที่สุดที่จะสามารถครอบครองหัวใจของคนที่อยู่รอบๆตัวครับท่าน
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะผมจะเล่าให้ฟังตอนที่ผมอายุสามแปด สามเก้าแล้วตอนนั้นเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นและทำให้ผมขึ้นมาเป็นผู้บริหารของธนาคารกสิกรไทยเป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ย ตอนนั้นก็ยังถือว่าเด็กนะถ้าเทียบกับแวดวงการเงินในเวลานั้นที่ขึ้นมาเป็นกรรมการผู้จัดการ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยจริงๆก็มีคนข้องใจเยอะมากในขณะนั้น ก็ ก็มีคนก็ให้กำลังใจโดยทั่วไปแต่ผมจำได้ คำเตือนและคำถือว่าเป็นคำเตือนที่เหมือนกับเป็นการให้พรด้วยเนี่ย โดยคุณอาผู้หญิงคนหนึ่งของผมเอ่ยชื่อก็ได้คุณหญิงชัชนีจาติกวณิช นะฮะ
ครับ
ท่านบอกผม ประโยคเดียว ยิ่งขึ้นสูง ให้ก้มต่ำยิ่งขึ้นสูงให้ก้มต่ำ ย้อนกลับไปดูอันนั้นเป็นคำเตือนที่ดีมากไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ไงก็ตามเนี่ย มันต้องลงไปแตะที่ดินนะ เพราะที่ดินนั้นคือรากของความ อะไรที่เราขึ้นไปสูงได้เราไม่มีทางลอยอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวได้มันมีคนจำนวนมาก มีองค์ประกอบอีกตั้งหลายองค์ประกอบที่อยู่ข้างล่างที่หนุนให้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนได้เพราะงั้นเราต้องไม่ลืม ฐานอันนั้นที่อยู่ต่ำลงไปยิ่งขึ้นสูงให้ก้มต่ำนะครับ
ครับผม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมได้มีโอกาสอ่านบทสัมภาษณ์ของท่านก่อนที่คุณหมอจะพูดชื่อท่านว่าจะมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ หนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่ผมจำไม่ลืมผมยังเล่าให้คุณหมอฟังบนโต๊ะอาหารบอกผมอ่านบทสัมภาษณ์คุณบรรทูลคุณบรรทูลบอกทุกๆวันตื่นขึ้นมาเนี่ยจะมานั่งดูว่า เค-Bank ยังขาดอะไรอยู่บ้างและ เค-Bank ยังต้องปรับปรุงอะไรอยู่บ้างนี่คือโจทย์ใหญ่ที่คุณบรรทูลทำทุกวันนะครับและผมเองผมก็อ่านตำราฝรั่งอยู่เล่มหนึ่งว่ากฎแห่งแรงดึงดูดว่าถ้าเราได้อยู่ใกล้ใคร เราจะมีโอกาสได้รับพลังจากคนคนนั้นไปด้วย ทั้งวิธีคิดและก็คำพูด รวมทั้งเราจะมี action คล้ายๆกับคนที่เราอยู่ใกล้ วันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ จะสามารถรับรู้ได้ถึงพลังของการเป็นผู้นำและวิธีคิดที่ยิ่งใหญ่ จากประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารกสิกรไทยท่านนี้ คุณบรรทูลล่ำซำขอเสียงปรบมือกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ